สถานการณ์การเผาในพื้นที่การเกษตร ไฟป่า หมอกควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พบแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเกินค่ามาตรฐาน มีผลกระทบต่อสุขภาพ รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหา ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยดำเนินการบูรณาการแก้ไขปัญหาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอย่างต่อเนื่อง
พื้นที่ การเกษตรของเรามีมากนะครับแล้วก็พื้นที่การเผานะครับก็ยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็มีมาตรการของจังหวัดนครราชสีมานะครับออกมาเพื่อควบคุม ป้องกันไฟป่าหมอกควันแล้วก็ งดการเผาในพื้นที่การเกษตร
แม้ว่าสถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้น แต่ในหลายพื้นที่ ภาพรวมยังพบปริมาณฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน รวมถึงจุดความร้อนเป็นจำนวนมาก ในพื้นที่ป่าและพื้นที่เกษตรกรรม ส่งผลให้การสะสมของฝุ่นละอองในบรรยากาศมีปริมาณสูงขึ้น
สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบุญมากได้จัดทำข้อมูล รายพืชที่มีความเสี่ยงในเรื่องของการเผาไม่ว่าจะเป็นข้าว อ้อยโรงงานและข้าวโพดเพื่อที่จะบริหารความเสี่ยงในเรื่องของการ หยุดเผาพื้นที่การเกษตรมีการประชุมคณะทำงานชุดปฏิบัติการระดับอำเภอเพื่อกำหนดแนวทางในการป้องกันการเผาในพื้นที่การเกษตรโดยมีคณะทำงานชุดปฏิบัติการระดับหมู่บ้านเป็นผู้ปฏิบัติในระดับพื้นที่มีการบูรณาการข้อมูลพื้นที่การปลูกอ้อยกับโรงงานน้ำตาลอำเภอพิมายและอำเภอคอนบุรีเพื่อที่จะเป็นการสร้างการรับรู้เรื่องมาตรการในการป้องกันการเผาในพื้นที่การเกษตรให้ได้มากที่สุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีประกาศลงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องมาตรการบริหารจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กภาคการเกษตรโดยมีประเด็นที่สำคัญก็คือเกษตรกรที่มีประวัติการเผาพื้นที่การเกษตรตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการสนับสนุนช่วยเหลือในทุกๆโครงการของกระทรวงเกษตรเป็นระยะเวลา สอง ปี
ควัน ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดฝนกรด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งผลให้โลกร้อนขึ้น สำหรับผลกระทบต่อสุขภาพพบว่า การได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในระยะสั้น อาจทำให้ตาระคายเคือง ไอ หายใจลำบาก และผื่นคัน ในขณะที่ระยะยาว เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและมะเร็งปอด
พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งขนาดที่เล็กมากเนี่ยจะทำให้มันสามารถหลุดลอดการกรองของระบบป้องกันในร่างกายอย่างเช่นขนจมูกเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ นะครับไปยังถุงลมในปอดแล้วก็แทรกซึมผ่านระบบทางเดินหายใจและระบบไหลเวียนเลือดเข้าสู่อวัยวะสำคัญได้ก็จะทำให้เกิดการกดภูมิคุ้มกันทำให้คนที่มีภาวะของภูมิแพ้อยู่แล้วมีอาการรุนแรงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะ ระบบภูมิแพ้ในระบบทางเดินหายใจนะครับอย่างเช่นโรคหอบหืด นะครับทำให้หลอดลมตีบปัจจุบันนี้องค์การอนามัยโลกประกาศว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเป็นภัยพิบัติซึ่งก่อให้เกิดอุบัติการณ์การเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนั้นถึง สามจุดเจ็ด ล้านคนต่อปีทั้งโลกนะครับ
การยกระดับการบังคับใช้กฎหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีให้มีความทันสมัย โดยสามารถใช้พยานหลักฐานสมัยใหม่ เพื่อเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในการประกอบการสืบสวนสอบสวน และค้นหาพยานหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีแก่ผู้กระทำความผิด
ตามมาตรการของเกษตรนะครับหรือสปกนะครับที่อาจจะพิจารณานะครับคาดโทษเอาไว้นะครับสำหรับที่ดินสปกที่มีการจุดเผาในพื้นที่การเกษตรและการกระทำความผิดซึ่งหน้านะครับหรือรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับท่านยังมีโทษตามกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบสาธารณสุขนะครับเหตุเดือดร้อนรำคาญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือกฎหมายอาญานะครับมาตราสองร้อยยี่สิบนะครับที่ท่านมีทั้งโทษจำคุกและก็โทษปรับนะครับที่ค่อนข้างหนักซึ่งไม่คุ้มนะครับต่อการที่ท่านทำการเกษตร
กระทรวงมหาดไทย กำกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ในการประกาศกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อควบคุมกิจกรรมแหล่งกำเนิดที่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองในพื้นที่ และดำเนินการแก่ผู้กระทำความผิดอย่างเข้มงวด
ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าและที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับซึ่งมีอำนาจหน้าที่นะครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับรวมป้องกันและแก้ไขปัญหาเหตุรำคาญนะครับรวมทั้งปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับทั้งนี้นะครับมีการออกประกาศนะครับเรื่องควบคุมเหตุรำคาญก็จะนำมาใช้เพื่อป้องกันและลดปัญหาการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาขยะเผาตอซังข้าวหรือเตรียมพื้นที่เพื่อใช้ในการเพาะปลูกการเกษตรนะครับซึ่งกรณีที่ผู้ใดนะครับฝ่าฝืนประกาศตัวนี้นะครับก็จะมีความผิดนะครับจะมีอัตราโทษนะครับจำคุกไม่เกินสามเดือนนะครับปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
การเผาในพื้นที่การเกษตร เผาป่า มีความผิดทางกฎหมาย ความเสี่ยงด้านสุขภาพ ผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ และสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป อยากให้โลกนี้คงความสมบูรณ์ ส่งต่อลูกหลาน ไม่เผาป่า ไม่เผาพื้นที่ทางการเกษตรไปด้วยกันนะคะ